12 วิธีรวยเงียบแบบคนญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการโชว์ คนบางคนกลับเลือกที่จะเงียบแต่มั่นคง พวกเขาไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ได้ต้องการคำชมจากใคร แต่กลับเป็นคนที่มั่นคงที่สุด รวยที่สุด แล้วก็ไม่เคยต้องรีบวิ่งแข่งกับใคร มาฟัง 12 วิธีคิดของคนที่รวยได้ โดยที่ไม่ต้องโชว์อะไรให้ใครเห็นนะคะ ข้อที่ 1 ขยันแบบไม่ต้องโพสต์โชว์คนอื่น คุณรู้ไหมคะว่าในวัฒนธรรมของคนที่เติบโตจากความเงียบ เขาเชื่อว่าผลลัพธ์จะเป็นเสียงเดียวที่ดังพอ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ในขณะที่ใครหลายคนเอาเวลาไปถ่ายรูปกาแฟตอนเช้า เขาเทน้ำร้อนใส่แก้วแล้วก็นั่งลุยงานอย่างเงียบๆ ในขณะที่บางคนก็เอาแต่โพสต์ว่าทำงานหนักมาก เขาเลือกที่จะไม่พูด แต่สร้างผลลัพธ์ให้ทุกคนต้องเงียบ เพราะในโลกของเขา ความขยันไม่ต้องมีแสงไฟ แต่จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เขาไม่ได้ทำงานเพื่อให้คนอื่นปรบมือให้ แต่ทำเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องยืมมือใครอีกต่อไป นี่คือปรัชญาที่ฝังลึกในวัฒนธรรมแบบหนึ่งที่ไม่ยอมให้ชีวิตจะต้องไปขอพื้นที่จากใคร แต่จะต้องสร้างคุณค่าขึ้นมาด้วยสองมือและก็ความเงียบ คนเหล่านี้ไม่สนว่าคนอื่นจะรู้หรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เพื่ออยู่รอดอย่างมั่นคง และก็อยู่ได้อย่างภาคภูมิใจ ถ้าอยากจะสำเร็จไว อย่าเอาเวลาทำงานเพื่อไปถ่ายรูป ถ้าอยากจะมีชีวิตที่มั่นคง อย่าเอาแรงไปสร้างภาพ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ขยันที่สุดมักจะเงียบที่สุด และคนที่รวยจริงไม่เคยต้องอธิบายให้ใครฟัง ข้อ 2 จดรายรับรายจ่ายทุกวัน ในโลกของคนที่ใช้เงินเป็นนะคะ ทุกบาทที่ออกจากกระเป๋าจะต้องมีเหตุผล พวกเขาไม่ปล่อยให้เงินหายไปอย่างเงียบๆเหมือนกับฝุ่น แต่เลือกที่จะเขียนมันไว้ทุกบาททุกสตางค์ ไม่ได้เขียนลงบนมือถือ ไม่ใช่ในแอป แต่เป็นในกระดาษ เขียนด้วยลายมือของตัวเองค่ะ เพราะว่าการเขียนด้วยมือนั้น มันเหมือนกับการสวดมนต์ที่สวดเตือนสติว่านี่คือเงินของเรา นี่คือชีวิตของเรา และเงินก็ไม่เคยมาหาเราเพราะว่าโชคดี แต่มันมาหาเพราะวินัยที่เราสร้างทุกวัน นี่คือปรัชญาเงียบๆของคนที่ไม่ชอบอวด แต่มีเงินเก็บมากกว่าคนที่เอาแต่โพสต์อะไรก็ตามทั้งวัน เพราะเขารู้นะคะว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าเงินไปไหน อีกไม่นานชีวิตของคุณก็จะตามเงินไปเหมือนกัน เขาไม่ได้แค่จดเพื่อประหยัด แต่จดเพื่อเข้าใจตัวเอง เข้าใจวินัย เข้าใจพฤติกรรม แล้วก็เข้าใจว่าความจนไม่ใช่ศัตรู แต่ความไม่รู้ว่าใช้เงินไปกับอะไรต่างหาก ที่ทำให้เราจมอยู่กับมันไปทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังไม่จด ยังไม่เขียนรายรับรายจ่าย ลองหยิบสมุดขึ้นมา แล้วเขียนรายจ่ายแรกของวัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนอนาคตของคุณไปทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 ไม่ซื้อของที่ไม่ได้ใช้แค่เพราะว่ามันลดราคา ส่วนลดไม่เคยทำให้รวยขึ้น แต่มักจะทำให้จนลง คนที่เขาใช้เงินเป็น ไม่เคยแพ้ของที่แค่ลดราคา มีของอยู่เต็มบ้าน แต่ไม่มีเงินอยู่ในบัญชี นี่คือสัญญาณอันตรายของคนที่ตกหลุมพรางของคำว่าลดราคานะคะ หลายคนคิดว่าได้ของถูกคือโชคดี แต่สำหรับคนที่เขาใช้เงินเป็นค่ะ ของที่ไม่จำเป็นต่อให้ลด 50% ก็ไม่เคยควรค่าแก่การควักเงินแม้แต่บาทเดียว ในวัฒนธรรมของคนที่เคร่งครัดกับเรื่องวินัยทางการเงิน เขาสอนกันตั้งแต่เด็กนะคะว่าของที่ถูกที่สุดคือของที่ไม่ต้องซื้อเลย เพราะว่าทุกครั้งที่คุณใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณกำลังเลื่อนเป้าหมายในชีวิตออกไปอีกหนึ่งวันโดยไม่รู้ตัว ของบางชิ้นคุณซื้อเพราะว่ามันลดราคา แต่ไม่ได้ใช้มันแม้แต่ครั้งเดียว ในขณะที่สิ่งที่คุณควรลงทุนอย่างอนาคตของตัวเอง กลับไม่มีเงินพอที่จะลงมือทำ และคำว่าเดี๋ยวได้ใช้ มันก็มักจะเป็นคำโกหกที่แพงที่สุดในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันทำให้คุณซื้อของที่คุณไม่ได้ต้องการ เพื่อใช้เงินที่คุณควรเก็บ และก็จบลงที่ต้องตัดใจจากเป้าหมายใหญ่ เพื่อสนองความรู้สึกชั่วคราว คนที่มั่นคง เขาไม่ใช่คนงก แต่เขาคือคนที่คิดก่อนใช้ เขาจะถามตัวเองเสมอว่า ถ้าไม่มีป้ายลดราคา ฉันจะยังอยากได้มันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็วางมันลงนะคะ แล้วก็เดินออกมาอย่างภาคภูมิใจ เพราะคุณไม่ได้แค่ประหยัดเงิน แต่คุณกำลังปกป้องอนาคตของตัวเอง จำไว้นะคะว่าเงินจะไม่หายไปจากกระเป๋าของเราทีละหมื่น แต่มันจะหายไปทีละร้อยทีละพัน จากของที่คุณไม่ได้ต้องการ จนวันหนึ่งคุณมองบัญชีแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย นอกจากความเสียใจที่เอาชีวิตไปแลกกับของที่ไม่ได้ใช้แม้แต่ครั้งเดียว จงใช้เงินเหมือนกับนักรบ ไม่ใช่เหมือนกับคนที่หนีความเครียด และก็อย่าปล่อยให้คำว่าของลดราคามาลดคุณค่าชีวิตของคุณ ข้อ 4 ไม่อวด ไม่สร้างภาพ คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคะ ใส่เสื้อผ้าเรียบๆ รองเท้าไม่ได้มีแบรนด์ ไม่ได้มีกระเป๋าหรู ไม่เคยโพสต์ไลฟ์สไตล์หรูหรา แต่ตอนที่นั่งคุยกัน คุณสัมผัสได้เลยว่าเขามีของ และของที่ว่านั้นไม่ใช่สิ่งของนอกกาย แต่มันคือความมั่นคงภายในใจ ที่ไม่ต้องสร้างภาพให้ใครเห็น คนที่ใช้ชีวิตแบบนี้ เขาไม่ได้จน เขาไม่ได้ไม่รู้จักแบรนด์เนม แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้สิ่งภายนอกมากำหนดคุณค่าภายใน เพราะเขารู้ว่าการอวดเท่ากับความกลัว กลัวว่าคนอื่นจะไม่เห็น กลัวคนอื่นจะไม่สนใจ กลัวถูกเมินในสังคมที่ตัดสินกันจากรูปลักษณ์ แต่วัฒนธรรมหนึ่งนะคะที่เขาสอนกัน เขาบอกว่าถ้าชีวิตของคุณดีจริง คุณไม่จำเป็นต้องอวดให้ใครรู้ เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ส่งเสียง แต่มีกิ่งก้านปกคลุมทุกอย่างรอบตัว เขาเลือกใส่แค่ของที่ใช้จริง ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเงินซื้อของแพง แต่เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการใช้ของแพงเพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเอง ในขณะที่บางคนต้องอวดบ้าน อวดรถ อวดกระเป๋า เพื่อให้คนอื่นมองว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เขาเลือกที่จะสร้างความสำเร็จแบบเงียบๆ ไม่ต้องใช้แบรนด์มาการันตี ไม่ต้องใช้ยอดไลค์มายืนยัน แต่ใช้หลักคิดและก็หลักปฏิบัติเป็นเครื่องวัดคุณค่าที่แท้จริงค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องอวดตลอดเวลา มักจะขาดความมั่นคงภายใน แต่คนที่ไม่อวดอะไรเลย คือคนที่มั่นคงพอที่จะไม่ต้องขอการยอมรับจากใคร ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าความสุขของคุณไม่จำเป็นต้องใช้แบรนด์เนมสร้าง คุณค่าในตัวคุณไม่จำเป็นต้องให้โลกรับรอง และชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องมีแสงไฟจึงจะมีความหมายนะคะ ข้อที่ 5 ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เรียบง่าย และไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเพื่อไล่ให้ทันคนอื่น จนลืมถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ บ้านที่ใหญ่ที่สุด รถที่ใหม่ที่สุด เสื้อผ้าที่หรูหราที่สุด มันดูดีในสายตาของคนอื่น แต่มันกำลังฉุดเราให้จมในหนี้แบบไม่รู้ตัว แต่ในวิธีคิดของคนที่เขาใช้เงินเป็นนะคะ เขาไม่ได้ไล่ตามชีวิตที่ดูแพง แต่เขาเลือกชีวิตที่เบา เบาจนไม่ต้องแบกหนี้ เบาจนไม่ต้องกลัวว่าจะตกงานแล้วผ่อนไม่ไหว เบาจนพอใจแม้ว่าจะไม่มีใครมองว่าเขาประสบความสำเร็จ บ้านของเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่เขาเป็นเจ้าของ 100% โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียว รถของเขาอาจจะไม่ใช่ป้ายแดง แต่ก็ไม่ต้องจ่ายค่างวดไปอีก 5 ปี เพราะสำหรับเขาความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องโชว์ แต่คือสิ่งที่ต้องรู้สึกได้จริง ตอนอยู่คนเดียวเงียบๆในบ้านที่ปลอดหนี้ ตอนขับรถไปทำงานโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอีกกี่เดือนกี่ปีถึงจะหมดค่างวดรถ ตอนนอนหลับโดยที่ไม่ต้องเครียดว่าเงินจะพอไหม นี่คือปรัชญาที่ฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมของคนที่เลือกความเรียบง่ายเหนือความฟุ่มเฟือย เพราะเขาเข้าใจนะคะว่าชีวิตที่มั่นคง คือชีวิตที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อความสบายใจ เพราะเขาสร้างความสบายใจนั้นขึ้นมาด้วยความพอเพียง และก็การวางแผนที่รอบคอบ ในขณะที่บางคนยอมผ่อนบ้าน 30 ปี เพื่อให้ดูภูมิฐาน เขาเลือกที่จะอยู่ในบ้านที่ไม่ต้องหรูมาก แต่อยู่แล้วสบายใจไม่เป็นหนี้ เพราะเขารู้นะคะว่าความหรูหราไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่การไม่มีหนี้ต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตของคนได้ทั้งระบบ ฉะนั้นจงอย่าหลงกับคำว่าชีวิตดีจะต้องมีให้ครบ จงเชื่อในชีวิตที่เรียบง่าย ที่ไม่มีหนี้ ไม่มีแรงกดดัน และมีความสุขซ่อนอยู่ในทุกวัน แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นก็ตาม ข้อ 6 ถามตัวเองทุกวันนะคะว่าวันนี้ใช้เงินเพราะอะไร ถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้ก็ห้ามใช้ เพราะคนที่เขาเก็บเงินเก่ง ไม่ใช่คนที่ขี้งก แต่คือคนที่รู้เสมอค่ะว่าเงินแต่ละบาทออกไปเพื่ออะไร ทุกครั้งที่คุณจะควักเงินออกจากกระเป๋า ลองหยุดคิดสัก 3 วินาทีแล้วถามตัวเองค่ะว่า เงินก้อนนี้กำลังจะซื้อความสุข หรือว่ากำลังจะซื้อปัญหาให้กับอนาคต เพราะนี่ไม่ใช่แค่การใช้เงิน แต่มันคือการเลือกทางเดินของชีวิตในทุกวันค่ะ ในวัฒนธรรมของคนที่เขาฝึกฝนเรื่องวินัยทางการเงินตั้งแต่เด็ก ส่วนมากไม่ได้ถูกสอนให้หาเงินเก่ง แต่ถูกสอนให้ใช้เงินอย่างรู้ตัว เงินแต่ละบาทไม่ได้ดูแค่ว่ามีหรือว่าไม่มี แต่จะต้องมีเหตุผลรองรับด้วยนะคะ เขาจะถามตัวเองก่อนใช้เงินทุกครั้งนะคะว่าซื้อสิ่งนี้ไปเพราะว่าจำเป็น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการตัดสินใจแค่เพียงชั่ววูบ ซื้อของสิ่งนี้เพราะว่ามันเติมเต็ม หรือเพราะว่าใจเรามีรูโหว่ ถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้ เขาก็จะไม่ซื้อ เพราะเขาเชื่อว่าการใช้เงินโดยที่ไม่รู้ว่าใช้ทำไม คือการขุดหลุมให้อนาคตตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีสัญญาณอันตราย แต่พอรู้ตัวอีกทีเงินก็หายไปทั้งชีวิต เหลือแต่ความเสียใจและก็หนี้สิน คนที่เก็บเงินเก่งไม่ใช่เพราะว่าเขาขี้งก แต่เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเงินที่ออกไป มันจะไม่กลับมาอีกแล้ว ถ้ามันไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็ไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ที่จะต้องยอมเสียมันไป ทุกวันนี้คนจำนวนมากใช้เงินเพื่อเยียวยาชั่วคราว ซื้อเพราะว่าเหงา ซื้อเพราะว่าเครียด ซื้อเพราะว่าอยากจะลืมปัญหา แต่คนที่เข้าใจเรื่องเงิน เขาจะใช้เพื่อสร้างทางรอด ไม่ใช่สร้างทางหนี ถ้าเงินคือพลังงานชีวิต การใช้เงินโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายก็เท่ากับการเผาชีวิตของตัวเองไปเฉยๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะซื้ออะไร ลองถามตัวเองทุกครั้งนะคะว่าวันนี้ฉันใช้เงินไปเพื่ออะไร ถ้าคุณตอบได้ทุกครั้ง ชีวิตของคุณก็จะมั่นคงกว่าคนที่หาเงินเก่ง แต่ใช้แบบล่องลอย ข้อ 7 หยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ต้องสนนะคะว่าใครจะขับรถอะไร เขาจะใช้กระเป๋าแบรนด์เนมอะไร ไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อแข่งกับใคร แต่ใช้ชีวิตเพื่อให้ชนะตัวเอง ในสังคมที่เต็มไปด้วยเสียงอวดอ้าง เสียงโชว์ เสียงเปรียบเทียบ มันง่ายมากเลยนะคะ ที่เราจะหลุดเข้าไปในสนามที่ไม่มีเส้นชัย มองไปทางซ้ายก็มีแต่คนขับรถแพงๆ มองไปทางขวาก็เห็นแต่คนสะพายกระเป๋าแบรนด์เนม ไถมือถือไปไม่กี่วินาที ใจก็เริ่มหวั่นว่าเรายังไม่ดีพอหรือเปล่า แต่สำหรับบางคนนะคะ เขาเลือกที่จะไม่เล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้น เขาไม่สนว่าใครจะขับรถอะไร จะใส่นาฬิกาแบรนด์อะไร หรือว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อที่จะเอาชนะใคร แต่ใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะตัวเองในทุกวัน ในวัฒนธรรมที่เขาสอนให้คนเงียบ ให้ทำมากกว่าพูด เขาก็จะเรียนรู้ตั้งแต่ยังเล็กว่าการเปรียบเทียบทำให้คุณหลงทางจากชีวิตตัวเอง ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่หันไปดูว่าใครเร็วกว่าหรือว่าสูงกว่า เราก็จะลืมไปค่ะว่าเราเกิดมาเพื่อเดินทางเส้นไหนกันแน่ เขาเลือกที่จะวัดผลแค่2อย่างก็คือ วันนี้ฉันพัฒนาตัวเองกว่าเมื่อวานหรือยัง หรือว่าฉันยังซื่อสัตย์กับเป้าหมายตัวเองอยู่ไหม เขาจะไม่เสียเวลาไล่ตามคนอื่น เพราะรู้ว่าเส้นชัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณอาจจะเห็นเขาแต่งตัวเรียบๆ ขับรถธรรมดา แต่จิตใจของเขาสงบเกินกว่าความฟุ้งซ่านของคนที่อยากจะเหนือกว่าคนอื่น เพราะเขารู้นะคะว่าถ้าใจมั่นคงพอ คุณก็ไม่จำเป็นต้องอวดใคร คุณก็ยังเดินได้ไกลกว่าคนทั้งโลกได้ค่ะ การเปรียบเทียบไม่เคยทำให้ใครชนะ มันแค่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แม้ในวันที่คุณกำลังทำดี แล้วมันก็จะทำให้คุณหมดแรง เพียงเพราะว่าคุณกำลังแข่งในสนามของคนอื่น หยุดแข่ง หยุดเปรียบเทียบ แล้วก็กลับมาโฟกัสที่การชนะตัวเองได้แล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังวิ่งอยู่ในเลนของตัวเอง ต่อให้ช้ากว่าใคร คุณก็จะไปถึงได้แบบที่ไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง ข้อ 8 เก็บเงินอย่างเงียบๆ เพื่อคนที่เรารัก บางคนเก็บเงินเพราะว่าอยากรวยเร็ว แต่อีกบางคนเก็บเงินเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อวันที่พ่อแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าหมอค่าโรงพยาบาล เพื่อวันที่ลูกๆไม่ต้องขอทุนการศึกษา และเพื่อวันที่คนทั้งบ้านไม่ต้องทนกับคำว่าลำบากอีกต่อไป ในวัฒนธรรมที่เงียบ สุภาพ และก็เต็มไปด้วยความรับผิดชอบนะคะ การเก็บเงินไม่ใช่การแสดงออกถึงความโลภ แต่มันคือหน้าที่ที่ไม่มีใครบังคับ แต่เขาก็เลือกที่จะทำมันด้วยใจ เขาเก็บเงินเหมือนกับว่ากำลังวางอิฐทีละก้อน เพื่อป้องกันพายุในวันข้างหน้า เขาไม่พูดให้ใครรู้ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องอวด แต่ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาเก็บก็เต็มไปด้วยคำว่าห่วง เพราะเขารู้ดีนะคะว่าคนที่เขารักอาจจะไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว และเขาก็ไม่ยอมให้อนาคตของครอบครัวต้องสั่นคลอนเพียงเพราะความประมาทของตัวเอง คุณอาจจะเห็นเขาใช้ชีวิตธรรมดา กินข้าวกล่องธรรมดา ทำอาหารเอง ไม่ได้เที่ยวหรูๆ ไม่ได้ซื้อของแพงๆ แต่เบื้องหลังความธรรมดานั้นนะคะ คือความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะไม่ให้แม่ของเขาต้องร้องไห้เวลาเงินหมดตอนสิ้นเดือน ที่จะไม่ให้พ่อรู้สึกผิดที่ไม่มีมรดกทิ้งไว้ให้ และที่จะไม่ให้ลูกๆโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยความกลัวเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดูถูกคนที่เก็บเงินเงียบๆ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่เขาอาจจะเป็นคนที่รักคนในบ้านมากที่สุดก็ได้ คนบางคนเก็บเงินเพื่อใช้ แต่คนอีกกลุ่มเก็บเงินเพื่อให้ชีวิตคนอื่น ไม่ต้องมาทนลำบาก หรือว่ามาเจ็บปวดแบบที่เขาเคยผ่านมา จำไว้นะคะว่าการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันคือเรื่องของหัวใจที่อยากจะให้คนที่เรารักปลอดภัยไปตลอดชีวิตค่ะ ข้อ 9 อย่าใช้เงินเพื่อหนีปัญหา หลายคนไม่ได้จนเพราะว่ารายได้ไม่พอ แต่เพราะว่าเอาเงินไปใช้เพื่อปลอบใจตัวเอง ในวันที่ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่าจะเครียดก็ช้อปปิ้ง รู้สึกเบื่อก็สั่งของ รู้สึกเหงาก็รูดบัตรเครดิตเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง และสุดท้ายสิ่งที่ได้ก็ไม่ใช่ความสุข แต่มันคือหนี้ มันคือความเครียด และก็การหนีปัญหาซ้ำๆแบบที่ไม่มีวันจบ แต่ในวิถีชีวิตที่เงียบลึกของคนบางคน เขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ เขาเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างซื่อสัตย์ เขาไม่ใช้เงินเพื่อกลบความรู้สึก เขาไม่ได้ใช้การซื้อของมาทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ และก็ไม่ยอมให้ปัญหาชีวิตถูกปิดทับด้วยกล่องพัสดุที่มาส่งหน้าบ้านทุกวัน ในปรัชญาของคนที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตายาย มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าความทุกข์ไม่ควรที่จะถูกจ่ายออกไปเป็นเงิน เพราะถ้าเกิดคุณใช้เงินเพื่อหลีกหนีความรู้สึก คุณก็จะกลายเป็นทาสของอารมณ์ และสุดท้ายคุณก็จะจนลงโดยไม่รู้ตัว เขาเลือกที่จะนั่งอยู่กับความรู้สึกนั้น เลือกที่จะรับฟังความเหนื่อย ความท้อ ความเหงาในใจ ไม่รีบที่จะซื้อ ไม่รีบที่จะหนี แต่เยียวยาตัวเองด้วยการพัก ด้วยการวางแผน ด้วยการทำงานต่อไปเงียบๆ เพราะเขารู้นะคะว่าเงินที่ออกไปตอนที่ใจอ่อน คือเงินที่อันตรายที่สุด และปัญหาที่ไม่ได้แก้ด้วยสติ ก็จะย้อนกลับมาหนักกว่าเดิมเสมอค่ะ การเผชิญหน้ากับปัญหาอาจจะเจ็บ แต่จบ แต่การใช้เงินเพื่อหนีปัญหา ก็จะทำให้คุณจะต้องจ่ายไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เงินไม่พอใช้ และใจของคุณก็ไม่เหลือความเข้มแข็งอีกต่อไป อย่าใช้เงินเพื่อปิดบังความรู้สึก แต่จงใช้สติเพื่อมองความรู้สึกตรงๆ แล้วคุณจะไม่ต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่เคยรักษาใจของคุณได้เลยจริงๆ ข้อ 10 ใช้เวลาว่างเพื่อสร้างอนาคต ไม่ใช่ใช้เวลาว่างไปกับการผลาญเงิน ในเวลาที่ใครหลายคนเลือกที่จะพัก บางคนก็กลับเลือกที่จะวางแผนสร้างอนาคต ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เหนื่อยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขากลัวอนาคตที่ไม่มีหลักมีฐาน มากกว่าความเหนื่อย เขาไม่ได้เอาเวลาว่างไปเที่ยวที่หรูๆ หรือว่ากินอาหารแพงๆทุกอาทิตย์ แต่กลับกันเขานั่งอยู่เงียบๆค่ะ ในมุมเล็กๆของบ้าน อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เรียนออนไลน์ และก็ถามตัวเองซ้ำๆว่าฉันจะทำให้เงินทำงานแทนฉันได้ยังไง ในขณะที่คนอื่นใช้เวลาวันหยุดเพื่อผลาญเงิน แต่เขาใช้เวลานั้นเพื่อเรียนรู้ในการเพิ่มทักษะการหาเงิน เขาเข้าใจว่าถ้าไม่มีแผนสำรอง ชีวิตของคุณอาจจะถูกเหตุการณ์ไม่คาดคิด พังจนตั้งตัวไม่ทัน จำไว้นะคะว่าการวางแผน คืออาวุธของคนที่อยากจะอยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว เขาไม่ได้รอโชคชะตา ไม่ได้หวังพึ่งเงินเดือนแค่เพียงอย่างเดียว แต่เขาสร้างพอร์ตการลงทุนอย่างเงียบๆ สร้างระบบหารายได้เสริม แล้วก็ค่อยๆต่อโครงสร้างชีวิตอย่างรอบคอบ เขารู้ว่าเวลา 2 ชั่วโมงที่คนอื่นใช้ไปกับการดูซีรีส์ เขาสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นการสร้างความรู้ที่จะติดตัวไปตลอดชีวิตได้ ไม่ต้องดูเก่ง ไม่ต้องโชว์เหนือ แค่เดินอย่างเงียบๆ แต่เดินถูกทาง เพราะว่าในวันที่ใครหลายคนยังหว่านเงินเพื่อหาความสุขชั่วคราว เขาเลือกที่จะหว่านความเข้าใจลงในแผนชีวิต และผลลัพธ์ที่เขาได้ไม่ใช่แค่ความมั่นคง แต่คืออิสรภาพที่ไม่ต้องกลัวว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น จงอย่าหลงไปกับคำว่าพักผ่อน จนลืมวางแผนชีวิตนะคะ จงอย่าหลงไปกับคำว่าเราก็แค่ใช้ชีวิต จนลืมว่าชีวิตจะต้องมีทิศทาง เพราะเวลาว่างอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง หรือไม่มันก็อาจจะเป็นเวลาที่คุณใช้มันผิดไปอย่างที่ไม่มีวันที่จะย้อนกลับไปได้ ข้อ 11 ไม่รีบ แต่ก็ไม่เคยหยุดเดิน ในโลกที่เต็มไปด้วยคำว่าต้องเร็ว ต้องรวยให้เร็ว ต้องสำเร็จให้ไว มีคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เลือกที่จะไม่รีบ แต่เขาไม่เคยหยุดเลยแม้แต่วันเดียว เขาไม่เชื่อในสูตรรวยไว ไม่ตามกระแสทำเงินเร็ว แต่เขาเชื่อในพลังของการก้าวเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวัน เพราะเขารู้นะคะว่าชัยชนะที่มั่นคง ไม่เคยมาจากการวิ่งแบบหมดแรง แต่มาจากการเดินแบบไม่หยุดพัก แม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม ในวัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับความสม่ำเสมอมากกว่าความหวือหวานะคะ เขาเติบโตมาพร้อมกับคำสอนที่ว่า อย่าคิดจะเอาชนะโลกในวันเดียว แต่จงชนะตัวเองในทุกวันให้ได้ และเขาเลือกที่จะทำสิ่งเล็กๆทุกวัน จนมันกลายเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ไม่มีวันล้มได้ คนแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่เปล่งเสียง ไม่โพสต์ว่ากำลังจะเริ่มทำอะไร ไม่บ่นว่าเหนื่อย ไม่อวดว่าใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว แต่เขาขยับ ขยับ และก็ขยับค่ะ จนคนที่วิ่งนำไปก่อน ต้องหันกลับมามองว่าเขาไปถึงจุดหมายตอนไหน เพราะว่าการไม่รีบ ไม่ได้แปลว่าเชื่องช้า แต่มันคือการคุมเกมอย่างมีจังหวะ และการไม่หยุดคือการยืนยันว่าคุณจะไปถึงได้อย่างแน่นอน แค่คุณยังไม่ยอมแพ้ เขาไม่ได้สนใจว่าใครสำเร็จเร็วกว่า เขาไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เขาสนใจแค่ว่าวันนี้เขาเดินไปข้างหน้าอีกก้าวหรือยัง เพราะเขารู้นะคะว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันในเส้นตรง แต่มันคือการสร้างเส้นทางของตัวเองแบบมั่นคงที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องรีบ แต่คุณจะต้องไม่หยุดเดิน เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังขยับอยู่ คุณก็จะไม่มีวันแพ้ แล้ววันหนึ่งนะคะ ความสำเร็จที่คุณสร้างอย่างเงียบๆ ก็จะดังพอให้โลกทั้งใบ ต้องหันกลับมามองค่ะ ข้อ 12 คนที่ไม่อวดอะไรเลย คือคนที่มั่นคงที่สุด ในสังคมที่คนแย่งกันโชว์ แย่งกันพูด แย่งกันอวดว่าตัวเองสำเร็จแค่ไหน กลับมีคนบางคนที่นั่งอยู่เงียบๆ ไม่ได้พูดอะไร แต่มั่นคงกว่าคนทั้งห้อง เขาไม่ได้อวดอะไร แต่ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องกังวลเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาเชื่อนะคะว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ต้องใช้คำพูด แต่มันรู้สึกได้ ชีวิตที่มีรากลึก ไม่ต้องยกตัวให้ใครเห็น เหมือนกับต้นไม้ที่ไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง แต่มีกิ่งก้านที่ปกคลุมคนทั้งบ้านอย่างเงียบและมั่นคง จำไว้นะคะว่า ถ้าคุณต้องคอยบอกว่าคุณมั่นคงแค่ไหน นั่นแปลว่าคุณยังไม่มั่นคงพอ เพราะคนที่เขามั่นคงจริง ใจของเขาจะสงบจนไม่ต้องรีบอธิบายอะไรให้โลกฟัง เขาไม่ได้โชว์รายได้ ไม่ได้โพสต์ไลฟ์สไตล์ ไม่ต้องทำให้ใครประทับใจ เพราะเขารู้นะคะว่าคำชมไม่ได้จ่ายหนี้ให้เขา คนแบบนี้รวยเงียบแต่รวยจริง เพราะเขาไม่หลงทางไปกับแสงสี ไม่วอกแวกไปกับความอยากยอมรับ เขาเลือกอยู่กับความเรียบง่ายที่มั่นคง เลือกใช้ชีวิตที่ไม่เปล่งเสียง แต่แข็งแรงจนไม่มีใครล้มเขาได้ และเพราะแบบนั้นค่ะ ชีวิตเขาจึงรอดจากความฟุ้งเฟ้อ พ้นจากกับดักของคำว่าต้องดูดีในสายตาของคนอื่น และสร้างอาณาจักรที่ไม่ต้องมีใครเห็น แต่เขาอยู่ได้อย่างสบายใจ ถ้าเกิดว่าคุณอยากรวย อย่าเพิ่งรีบพูดว่าฉันกำลังสำเร็จ แต่จงเงียบ แล้วก็เดินต่อนะคะ เงียบ แล้วก็สร้างให้มันหนักขึ้น เพราะวันที่คุณมั่นคงจริงๆ คุณจะไม่อยากอวดอะไรอีกเลยค่ะ คุณแค่อยากจะมีชีวิตเงียบๆ ที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมั่นคง อยากจะรวยแบบไม่ต้องยืมมือใคร อย่าเริ่มจากการอวด อย่าเริ่มจากการซื้อของแพง แต่เริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยการเงินตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะคนที่เขาวางแผนทุกบาทย่อมมีอำนาจเหนือตัวเลขในบัญชี และคนที่ใช้เงินเป็นก็คือคนที่เลือกชีวิตได้เสมอค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ